สวัสดีครับ เนื่องจากมีอ้ายคนหนึงนะครับ เพิ่นได้ถามผมเข้ามาว่าผมเปิดเพจมาจักเดือนแล้วนะครับ ผ่านโฆษณาอิหยังแล้วไปนะครับ อันที่จริงผมก็ได้เฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้คืออ้ายเพิ่นถามเข้ามานะครับ ผมก็สิมาตอบนะครับ ผมเปิดเพจมาทั้งเบิดนะครับ 7 เดือนนะครับ กับอีก 20 กว่ามื้อนี่นะครับ ส่วนโฆษณานะครับ มีโฆษณาในสตรีม แล้วก็ดาว แล้วก็โบนัสนะครับ นี่ครับ สามอย่างนะครับ ผมผ่านนะครับ แล้วก็ผมอยากสิบอกนะครับ สำหรับคนที่ว่ากำลังท้อ แล้วก็เซาเฮ็ดนะครับ หรือว่าคนที่ว่าเปิดโหมดมืออาชีพอยู่นะครับ กำลังที่คิดสิปิดนะครับ อย่าฟ้าวปิดพี่น้อง อย่าฟ้าวปิดนะครับ ให้เฮานะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆซะก่อนนะครับ เบิ่งปฏิกิริยานะครับ ว่ามันสิเป็นไปทางใดนะครับ ก็สู้ๆทุกคน